นิทานอีสปเรื่องแม่เหยี่ยวกับลูก แม่เหยี่ยวเป็นทุกข์ใจนักที่เห็นลูกของตนนอนป่วยมาหลายวัน เมื่อลูกนกมีอาการทรุดหนักลงทุกวัน แม่เหยี่ยวก็ร่ำไห้สะอึกสะอื้นปานจะขาดใจ ลูกนกจึงเอ่ยขึ้นว่า อย่ามัวร้องไห้เลยแม่จ๋าแม่ลองไปไหว้บนบานเทพยดาที่ศาลสิจ๊ะ ท่านจะได้ช่วยชีวิตลูกท่านจะได้ช่วยให้ลูกหายเจ็บไข้ แม่เหยี่ยวฟังแล้วก็ยิ่งร้องหนักขึ้นแล้วว่า แม่ก็อยากทำเช่นนั้นเหมือนกัน แต่แม่ไปขโมยอาหาร ที่คนนำมาถวายท่านทุกๆวันแล้วเทพยดาท่านไหนจะช่วยเราล่ะ โธ่เอ๋ย แม่ไม่น่าทำเช่นนั้นเลยไม่ควรไปขโมยของท่านเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อสำนึกความผิดได้ บางครั้งก็สายเกินไป พุทธภาษิต นอเวทาสัมปรายายนอชาตินปิพนทวาสกลศีลสังสุอัตถังสัมปรายสุขาวัง เวทมนต์ชาติกำเนิดพวกพ้องนำสุขมาให้ในสัมปรายภพไม่ได้ส่วนศีลของตนที่บริสุทธิ์ดีแล้ว จึงนำสุขมาให้ในสัมปรายภพได้